ช anel นี้ <Channel> <c oughs> เป็นช anel ที่ดีมากเลยนะครับ <c oughs> คุณควรที่จะกด subscribe ไว้เลยครับและควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับง <c oughs> <c oughs> no mm -hmm.